ด่วนค่ะพี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งกำลังจะโกอินเตอร์บินไกลลัดฟ้าไปต่างประเทศกันเลยทีเดียว เอาล่ะค่ะพี่น้องขาก่อนสิไปหนามาหลัง ก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ และก็กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องขาบอสโจยมนินทร์นะคะ เพิ่นได้อัปโหลดคลิปลงในช่อง YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงช่องส่วนตัวของบอสโจกันด้วย อัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปไหนที่ไหนเมื่อไหร่กันบ้าง แล้วก็จะบินลัดฟ้าไปต่างประเทศเร็วๆนี้ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวสาวไอซีมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นก็ขออัปเดตข่าวคราวเรื่องราวดีๆเนาะเมื่อวานนี้บอสโจได้พูดถึงเรื่องราวนี้นะคะ ก็คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นได้ไปประชุมหารือนะคะ เกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อนี่แหละประชุมกับทีมงานผู้กำกับนะคะ ถึงฤกษ์งามยามดีนะคะ ว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยได้ฤกษ์งามยามดีแล้วตอนนี้นั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้วันเปิดกล้องอย่างเป็นทางการนะคะ หลายๆคนถามเข้ามานะคะพี่น้องคะ เอ่อ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ ถ่ายทำเมื่อไหร่ แล้วจะเข้าฉายเมื่อไหร่ เออ เพราะว่าตอนนี้ก็รอ รอชมนะคะ อยากจะไปให้กำลังใจแล้วก็อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลย และตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ บอสโจบอกว่าจะเปิดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะถ่ายทำที่นะคะ ก็คือสถานที่ถ่ายทำวัดบางปิ้ง ตำบลนาดี สมุทรสง สมุทรสาครค่ะพี่น้องคะ วัดบางปิ้ง ตำบลนาดี จังหวัดสมุทรสาคร วันนั้นนะคะ บอสโจบอกว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วย เพราะว่าจะเป็นหนึ่งในฉากของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เปิดให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ใครที่อยากจะมารับชมรับฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครอยู่ใกล้ตรงนั้นก็สามารถมารับชมรับฟังมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันได้ และวันนั้นนะคะก็จะมีดารานักแสดงศิลปินชื่อดังนะคะ ไปร่วมวันเปิดพิธีกันแบบว่าอย่างคับคั่งเลย โดยเฉพาะศูนย์หน้านะคะ ก็คือคนสำคัญนั่นเอง นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ และบอสโจเองก็ได้อัปเดตเรื่องราวนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งจะบินลัดฟ้าไปไกลต่างประเทศล่าสุดนี้ก็คือเดือนหน้า นั่นก็คือนะคะ แดนป่าดิบค่ะพี่น้องคะ ประเทศญี่ปุ่น น้องอุ๋งอิ๋งบินลัดฟ้าครั้งแรกนะคะ ไปต่างประเทศครั้งแรกก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองพร้อมกับคณะทีมงาน นำทีมโดยบอสโจ ซอนุชนะคะ พ่อเอกก็ไปนะ ยายแหลม น้องอ๋อมแอมนะคะ เพิ่นก็ไปคือกันเนาะ บอกว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะมีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างอ่ะพ่อเอกนะคะ น้องอ๋อมแอม ซอนุชนะคะ แล้วก็คุณกมลชัยก็ไป ยายแหลมก็ไป แล้วก็คนสำคัญก็คือน้องอุ๋งอิ๋งก็ไป สาเหตุที่ไปครั้งนี้นะคะ บอสโจบอกว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะไปเที่ยวไปพักผ่อน รอบนี้ก็ไปเติมพลังที่นะคะ ญี่ปุ่นกันก่อน เพราะว่าใกล้จะถึงนะคะ วันเปิดฤดูกาลแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พอไปถึงวันที่สี่ ส่วนวันที่ห้าเนี่ยค่ะ เพื่อนบอกว่าเจอกันนะคะที่ร้านนิวบัว ร้านนิวบัวอาซาฮินะคะ เพื่อนบอกว่าวันแรกไปถึงวันที่สี่ ส่วนวันที่ห้าเนี่ยก็พบปะแฟนคลับที่ร้านนิวบัวนะคะ อาซาฮิประเทศญี่ปุ่น ใครอยู่ใกล้นะนิวบัวไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆเนาะ ร้านต่อไปนะคะ วันที่หก เพิ่นบอกว่าวันที่หกเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีว่าเป็นที่ไหนเมื่อไหร่กันบ้าง ส่วนวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดเนี่ยบอกว่าไปร้านนะคะ ก็คือร้านมุมปากโตเกียวนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย โตเกียวเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นเลย ต่อมาร้านที่สองนะคะ ก็คือร้านยิ่งลักษณ์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลาห้าทุ่มนะคะ ถึงตีสองนะคะ อยู่ซุนจูกุค่ะ พี่น้องค่ะ มือแรกนะคะ อยู่ร้านนิวบัว เดี๋ยวทวนอีกที่นะคะ พี่น้องค่ะ ก็คือไปถึงวันที่สี่เนาะ วันที่ห้าเนี่ยร้านนิวบัวนะคะ ที่อาซาฮิ ส่วนวันที่หกเนี่ยเดี๋ยวบอสโจจะมาอัปเดตอีกทีว่าที่ไหนเมื่อไหร่กันบ้าง ส่วนวันที่เจ็ดนะคะ ร้านมุมปากโตเกียว วันที่แปด สองสถานที่เลย นั่นก็คือนะคะ ก็คือตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ร้านยิ่งลักษณ์นะคะ สองสถานที่เลยเนาะพี่น้องคะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนวันไหนเมื่อไหร่ก็บ้ากันบ้าง ก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยกันด้วย และบอสโจเองก็บอกว่าครั้งนี้นะคะ ตั้งใจจะไปเที่ยวไปพักผ่อน แต่ก็มีพบปะ meeting นะคะ กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ต่างแดนกันบ้างนะ เห็นไหมคะว่าแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ไม่ได้มีเยอะเฉพาะในประเทศไทย ไปเที่ยวครั้งนี้ก็พบปะ เอฟ ซี แฟนคลับต่างประเทศเนาะ ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะคะ สาวไอนะคะ จะบอกเลยว่าสาวไออยากจะฝากเรื่องนึงกับบอสโจนะคะ ผ่านคลิปคลิปนี้นะ เพื่อบอสโจมาเห็นนะคะ พี่น้องคะ เรารู้แล้วก็ทราบกันดีว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพิ่นมีชุดประจำชาติก็คือชุดกิโมโนเนาะ ถือว่าเป็นชุดที่สวยสวยงามแล้วก็น่ารักเลยทีเดียว สาวไออยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดกิโมโนนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดคิดเห็นเหมือนสาวไอค่ะ คอมเมนต์กันมาด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่าใครบ้างที่อยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดกิโมโนกันบ้าง เพื่อว่าบอสโจเพิ่นสิเห็นนะคะสิพาลูกสาวเพิ่นนะคะไปใส่ชุดกิโมโนเนาะหรือว่าอาจจะอยู่ในแผนอยู่แล้ว เราก็ไม่ทราบแต่ว่าวอนขอนะคะบอสโจอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดกิโมโน แล้วครั้งนี้เนาะไปเที่ยวที่ไหนมุมไหนนะคะ เดี๋ยวบอสโจเพิ่นก็สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อเนาะว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ รอบนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะทานซูชิให้อร่อย ทานปลาดิบให้อร่อยนะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ คิดถึงเมืองไทยนำเด้อสาวไอนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับการไปเที่ยวครั้งนี้ ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เก็บเกี่ยวความสุขให้ได้มากที่สุด ชาร์จพลังงานให้เต็มที่พร้อมที่จะมามอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเมืองไทย แล้วก็นะคะขอให้น้องนะคะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกทริป ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ทั้งตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บอสโจ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ก่อนจะจบคลิปคลิปนี้ค่ะพี่น้องขาขอพูดเรื่องเมื่อคืนนี้นิดนึงเนาะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นไปเป็นศิลปินรับเชิญให้กับโตเกียวบันเทิงศิลป์หลังจากเปิดบัตรนะคะ เปิดบัตรขายบัตรไปเนี่ย เรียกได้ว่าร้านแตกกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยรวมถึง เอฟ ซี ของโตเกียวอยู่แล้วเนี่ยเพิ่นเข้าไปกดบัตรเรียกได้ว่าร้านแตกกันเลยทีเดียวเนาะช่องข่าวหลายๆช่องเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องราวนี้กันค่อนข้างเยอะมากในโลกออนไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละระบบอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะบอสโจบอกว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นศิลปินรับเชิญให้กับโตเกียวบันเทิงศิลป์วันเปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอสบิ๊กนะคะนำโดยบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็จะมาเป็นศิลปินรับเชิญให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาราคา เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับโตเกียวเจอกันค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพร้อมกับสาวไอนะคะ สาวไอก็จะไปเจอน้องอุ๋งอิง แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกจะไปให้กำลังใจกันถึงหน้าเวทีกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันไหมค่ะสำหรับคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ